BIZARRE อย่างนี้ก็มีด้วย
โอ้โห iPad เครื่องใหม่ เอ๊ะแต่ว่า เคสอันนี้มันจะโอเคไหมเนี่ยสีมันจะดูร้อนแรงไปหรือเปล่าสำหรับ วัยรุ่นอย่างเราจะใช้ โอ้มันจะดู มากไปหรือเปล่าเนี่ย เคส เคสแบบไหนดี อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงนี้เช่นเคยครับกับร้อยเรื่องเล่าล้านเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้นะครับผ่านในช่วงของ BIZARRE อย่างนี้ ก็มีด้วยนะครับพบกับผม เอ็ม เจ King พีรวัฒน์ อัฐนาคเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับ แหมโบนัสออกทั้งทีนะครับเลยมาซื้อ iPad ครับ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะหาเคสแบบไหนดีจะเหมาะกับ iPad ของผมนะครับนี่เป็นเคสของพี่นะครับให้ยืมมาใช้ชั่วคราวครับแต่ดูสีสิครับ ค่อนข้างจะร้อนแรงเกินไปนะครับวันนี้ครับผมเลยมีเรื่องแปลกๆมาฝากคุณผู้ชมครับกับการจะหาซื้อเคส iPad แต่ว่าที่สหรัฐครับเขามีการขายเคส iPad นะครับซึ่งเขาบอกว่าการันตีครับเพราะมีการทดสอบคุณภาพโดยการลอยลงมาจากนอกโลกนะครับเรื่องนี้จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ไปติดตามพร้อมกันครับ
Uh, this time with the G-Form Extreme Edge. We've got some locator controls, extra cameras, because we're going to be sending this up
บริษัท G-Form นะครับผู้ผลิตเคส สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อาทิ iPhone iPad ได้ มีการตัดสินใจโฆษณาสินค้าด้วยวิธีแหวกแนวครับ
uh, to new heights today, uh, somewhere around a hundred thousand feet on the edges of what we'll call space, to see how well our devices perform.
โดยนำ iPad ใส่ เคสของบริษัทและก็นำไปโยน บริเวณเหนือชั้นบรรยากาศ ของโลกครับเพื่อพิสูจน์ความแข็ง แรงและก็ประสิทธิภาพ
We'll go ahead and start the iPad up here, showing that it's a functioning iPad.
ในการปกป้อง iPad จากแรงกระแทก ลองดูจากคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม
If everyone's good,
ครับจะเห็นนะครับนี่คือภาพที่มีการ
we're gonna let it rip.
ปล่อยออกมาจากทางด้านของบริษัท G-Form ครับทาง
Good luck, Extreme Sleeve.
ด้านของ YouTube นะครับ
We'll go ahead and we'll track that, see where it lands, cross our fingers and hope for the best. See what happens.
โดย G-Form นะครับตัดสินใจโฆษณาโดยใช้วิธีแหวกแนว ซึ่งนำ iPad นั้นไปใส่ในเคสของตนครับแล้วก็ผูกไว้กับบอลลูน หลังจากนั้นครับบอลลูนนี้จะลอยขึ้นไปเหนือชั้นบรรยากาศอย่างที่เห็นนี่นะครับค่อยๆลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นครับ สูงประมาณ สามสิบ กิโลเมตรครับและเมื่อแรงดันอากาศนั้นทำให้บอลลูนแตก iPad นี้จึงลอยละลิ้วตกลงมาสู่พื้นครับลอยลงมาด้วยความรวดเร็วอย่างที่เห็นนี่เลยนะฮะ บริเวณเนินเขาในรัฐเนวาดาของสหรัฐครับซึ่งทีมงานนั้นก็ใช้อุปกรณ์ค้นหาพิกัดของ iPad และพบว่ามันยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สามารถใช้งานได้เป็นปกติครับ แม้ว่าจะถ่ายวิดีโอให้เห็นกันจะๆนะครับแต่ก็มิวายครับมีนักวิจารณ์บางคนนั้นบอกว่าอาจจะเป็นการจัด
Unbelievable. Still going.
ฉากหรือเปล่า
So as you can see, iPad is uh, still working here from the uh, extreme drop in the extreme edge, and you can see the terrain here is uh,
ตบตาผู้บริโภคหรือ เปล่านะครับ ซึ่งทางด้านของหนังสือพิมพ์ Huffington Post นะครับรายงานข้อความบนเว็บไซต์ของ G-Form บอกว่าเรายินดี ที่อุปกรณ์
Time again with G-Form, another extreme
อิเล็กทรอนิกส์ของลูกค้าเนี่ยผ่านการทดสอบความ
ahead and start the iPad up here, showing that it's a functioning.
แข็งแกร่งของเคสเรา แต่ เราเนี่ย ไม่สนับสนุนหรือว่าแนะนำให้ท่านนี่ทดลองเสี่ยงอันตรายเช่นนี้
Let it rip. Good luck, Extreme Sleeve.
ด้วยตนเอง นี่คือข้อความของ G-Form ที่ขึ้นบนเว็บไซต์นะครับ ซึ่งทางด้านของมุมมองผู้บริหาร G-Form กันบ้างครับ ทางด้านของนายทอม คาฟาโรนะครับบอกว่าการทดลองในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการนำ iPad ขึ้นสู่อวกาศเป็นครั้งแรก และก็เป็นครั้งแรกเช่นกันครับที่ได้มีการหย่อน iPad ลงมาจากนอกโลก และพบว่ายังคงมีสภาพที่ดีอยู่ และยืนยันได้ว่าบริษัทของตนนั้นเป็นผู้ผลิตเคสที่ดีที่สุดครับ ซึ่งเคสของ G-Form นะครับมีความหนากว่าเคสบรรจุ iPad ทั่วไปครับ แล้วก็ผลิตจากวัสดุที่ทันสมัย และก็มีความยืดหยุ่นสูง จึงสามารถป้องกัน iPad ไม่ให้ได้รับความเสียหาย แม้จะตกสู่พื้นกระจกโดยตรงก็ตามนะครับ โดย G-Form นะครับเคยปล่อยคลิปวิดีโอมาก่อนแล้วหน้านี้ครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าเคสของบริษัทนั้นสามารถทนแรงของครูสอนกังฟู รวมไปถึงแรงกระแทก แล้วก็ด้วยความเร็วสูงอื่นๆ ได้อีกด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าทางด้านของ G-Form บริษัทของสหรัฐนั้นจะทดลองแบบแปลกๆครับเพื่อจะขายเคส iPad โดยการทุ่มเทลงทุนปล่อยออกมาจากนอกโลก ลงมาสู่พื้นโลกเลยนะครับ แต่เรื่องนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับคุณผู้ชมว่า BIZARRE iPad iPad อย่างนี้ อย่างนี้ก็มีด้วย เคสไม่ช่วยด้วยครับ อันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
BIZARRE อย่างนี้ก็มีด้วย